กินยาวัณโรคครบ หก เดือนแล้วจนเชื้อนั้นตายหมด แต่ว่าบางคนยังมีอาการไอเรื้อรังหอบเหนื่อยหลงเหลืออยู่ อย่างแรกเลยนะครับ ก็เพราะว่าเจ้าเชื้อนั้นจะไปทำลายปอดทำให้เกิดแผล แผลที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นผังผืด ซึ่งเมื่อเกิดเป็นผังผืดแล้วปุ๊บเนี่ยปอดก็จะแข็งแล้วก็ไม่ยืดหยุ่นทำให้การหายใจนั้นได้ไม่เต็มที่นั่นเองครับ อย่างที่สองเลยก็คือว่าก่อนที่เป็นวัณโรคนั้นจะเกิดการอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้น การอักเสบตรงนี้จะเกิดขึ้นบริเวณหลอดลมครับทำให้หลอดลมนั้นโป่งพอง เป็นที่กักเก็บของเสมหะต่างๆ จนเกิดอาการไอเรื้อรังไม่ยอมหยุดสักทีหนึ่ง ดังนั้นนะครับจึงจำเป็นจะต้องมีการถนอมปอด โดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงเจ้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่ามลพิษมลภาวะต่างๆ เพราะว่าปอดนั้นเกิดรอยโรคขึ้นมาจะมีความเซนซิทีฟมากกว่าปอดของคนปกติทั่วไปหลายเท่าด้วยกัน และที่สำคัญเลยจะต้องมีการฝึกในเรื่องของการหายใจนะครับ เพื่อจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อในการหายใจทำให้เพิ่มประสิทธิภาพสมรรถภาพของปอดได้ดีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อย่าลืมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กับวัคซีนปอดอักเสบด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นการป้องกันการติดเชื้อซ้ำซึ่งอาจจะทำให้อาการนั้นกำเริบแล้วก็รุนแรงเพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่าปอดจะมีรอยแผล แต่หากเราดูแลปอดอย่างดี มีภูมิคุ้มกัน สุดท้ายปอดก็สามารถจะทำงานเป็นปกติได้